สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น เช้าอันสดใสอีกหนึ่งวันนะครับ แดดเปรี้ยง นะครับ ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เป็นวันอาทิตย์ที่ ขายดีอีกวันหนึ่งนะ ก็ขอบคุณ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านที่มา อุดหนุนกันทุกวันนะครับ เสาร์อาทิตย์ยิ่งหนาแน่นนะครับ ครับกระหน่ำรถกระหน่ำ summer sale มากัน นะครับ โอ้โห ขอบคุณมากเลยที่มาอุดหนุนกันนะครับ มายังมาสนับสนุนกัน นะครับ ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆนานาทุกท่านนะครับ นะครับ ก็ขอให้ใช้รถกันอย่าง มีความสุขนะครับ รถของเราดีทุกคันนะครับ ขอบคุณมาก อันนี้ก็เป็นร้านเฮือนลำพูนนะครับ นะครับ มากินอาหารเหนือกัน นะครับ วันนี้ก็เป็น ร้านแทบจะเป็นร้านข้างบ้านเลยนะ อยู่ข้างบ้านเลยนะครับ เฮือนลำพูนอยู่สวนผักนี่เองนะครับ อร่อย อาหารอร่อย อาหารเหนืออร่อยนะครับ มากินกันได้ เห็นที่นี่มี เอ่อ มากินเป็นครอบครัวกันทั้งนั้นเลยนะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายมากินกันนะครับ อาหารรสชาติ อาหารเหนือรสชาติไม่จัดจ้านนะครับ รสชาติกำลังพอดี เหมาะสำหรับคน กรุงเทพนะครับ ไม่เผ็ดมาก นะครับ นะวัสดุ วัสดุ ทานทำก็สะอาดใช้ได้นะครับ อาหารสดหน่อย วัสดุสดใหม่ นะครับ ก็มี น้ำพริกหนุ่มนะครับ นะครับ อาหารที่นี่อร่อยดีนะ มาไงมาดูมากินกันได้นะ อยู่ตรงสวนผัก นะครับ ลองดูใน Google ได้เลยนะ นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะ